ดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเปิดกิจกรรมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่ศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศโดยมีนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกิจกรรมค่ะ
โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร พร้อมให้บริการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตรต่างๆ ให้แก่เกษตรกร กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการลงนามถวายพระพร พิธีถวายพระพรชัยมงคล นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การให้บริการของศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช และจัดแสดงจำหน่ายสินค้า Product Champion จังหวัดแม่ฮ่องสอน
โอกาสนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบเอกสารสิทธิ์ที่ดินสปก.ให้แก่เกษตรกรมอบพันธุ์ปลาและใบรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัยแก่เกษตรกรที่ได้รับมาตรฐานจำนวนสองรายด้วยกันค่ะ